65 วัน คันไปรับจ้างตีต่ำๆ มื้อละ 150 บาท สิได้จักบาท เอา 365 วันนี่ คิดค่าจ้างแค่แบบว่า ลกขนไก่ซื่อๆ ซะไป เอา มื้อละ 150 บาท ข้อยตีให้ มื้อหนึ่งสามคนตก 450 นะ คูณด้วย 360 วัน 365 วัน อันนี้ไม่ตัดวันหยุดนะคะ อันนี้บ่ตัดวันหยุดเด้อ เพราะว่าเจ้าเลี้ยงงัว เจ้าก็เลี้ยงบ่ตัดวันหยุดคือกัน คันเจ้าบวกลบคูณหารบ่ได้จังซี่ ชีวิตเจ้าสิมีแต่เลี้ยงงัว เลี้ยงงัว และเลี้ยงงัวค่ะ เอางัวไปกินหญ้า เอางัวเข้าคอก เอางัวไปกินหญ้า เอางัวมาเข้าคอก เจ้าสิบ่คิดเรื่องทุน เรื่องกำไร เรื่องความเสียเวลา เรื่องได้อิหยังเลย ชีวิตเจ้าเกิดมาเพื่อเลี้ยงงัวแล้วก็ตายพร้อมงัว ซื่อๆ คิดเบิ่ง มื้อละ 450 บาท คูณ 365 มื้อ มันเป็นเงินเท่าใด เอา ชีวิตเจ้าสิเอาแต่ขาน้อยเจ้าไปไล่งัวอยู่หั่นแหม 450 คูณ 365 เท่ากับหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน 160,000 ค่ะ ตีต่ำๆ มื้อละ 150 บาท ข้อยบ่ตีให้หมู่เจ้าสูง เอา คนละ 150 บาทต่อวันนี่ เลี้ยงวัว 365 วันต่อ 1 ปีจะได้เงินอยู่ 160,000 กว่านะ 164,000 นะ 160,000 กว่า เจ้าขายขี้งัว 20,000 นี่นะ ขายขี้งัว 20,000 ที่ได้จากซื้อเฟือง 20,000 มันได้หรือมันหลุบ เอา แทนที่สิได้เงินเข้าเฮือนปีละ 160,000 บ่ได้หยัง เลี้ยงงัวสามคน เมื่อยก็เมื่อยสิตาย เฮ็ดให้อิหยัง อย่าเรียนหนังสือซะ คันเป็นแบบจั่งซี้ อย่าไปเรียน มีความรู้แล้ว เอามาเฮ็ดอิหยัง เลี้ยงงัวเลี้ยงสามคน รายได้ปีละ 20,000 ที่บ่แม่นรายได้ เงิน 20,000 ที่ได้จากการขายขี้วัวคือ เงินที่ซื้อฟางมาป้อนวัวแล้วให้ขี้ออก ไล่งัวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ไล่งัวอยู่เบิดปี เลี้ยงงัวสามคน เลี้ยงบ่แม่นผู้เดียวเลี้ยงเอา นี่ข้อยตีให้ต่ำๆ สุดๆ มื้อละ 150 บาท ค่าแรงทุกวันนี้แถวบ้านนี่เขาเจ้ารับจ้างเกี่ยวข้าวดำนามื้อละ 250 เด้พี่น้อง มื้อละ 250 สามคนนี่ตีไปเลย 750 บาทต่อวัน อันนี้ข้อยตีให้ต่ำแล้ว 450 ต่อสามคน ก็ยังได้ตั้ง 160,000 ประสบความสำเร็จติ เกิดเป็นคนบ่อยากมีชีวิตที่พัฒนาติ งึดหลาย แค่ได้เลี้ยงก็สำเร็จ สำเร็จแล้ว เงินกินเงินใช้ เงินค่าจ่ายงวดรถ เงินอิหยังพุ้น ไปกู้ ธ.ก.ส. บาดนี้มาโทษรัฐบาลให้ซิมซีซิมซีว่าบ่มีเงิน บ่มีเงินใช้หนี้ ก็บ่มีเงินใช้หนี้ล่ะ เจ้าเลี้ยงงัวพอแต่มีหน้ามีตานำบ้านว่าข้อยมีงัว บารมีข้อยหลาย รถข้อยก็มี งัวข้อยก็มี อิหยังข้อยก็มีเบิด ข้อยมีเบิดซุอย่าง มีฮอดหนี้ แต่ว่าบ่มีปัญญาใช้ แม่นบ่ เรียนมาเฮ็ดอิหยังหลายปี เสียเวลา ก็ราคามันลง เราก็ต้องยอมขาดทุน เราก็ต้องยอมหลุบ ว้าว หลุบก็หาแนวใหม่แล้วบัดนี้ คนเฮาเนาะ แม่นบ่ หลุบก็หาเฮ็ดแนวใหม่ ตัวชีวิตคนเฮามันสิบ่พัฒนาติ พี่หนึ่ง <laughs> ถือก้านมะยมอยู่พี่ อย่าไปตีลูกชายหนูนะพี่ พี่หนึ่ง พี่อย่าไปตีเจ้านัท เจ้านัทมันไม่ดื้อหรอก ใช่ หรือคุณจะมีที่ 100 ไร่มันขึ้นอยู่กับการจัดการการบริหารค่ะ สาไม่ได้ไปดูถูกตรงที่ว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ มันไม่ได้เกิดอะไรที่มันพัฒนางอกเงย แต่สำหรับคนที่มีความคิดที่ไม่ได้พัฒนางอกเงย แต่ไม่ยอมปรับเปลี่ยน ไม่ยอมปรับปรุงให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ คุณมีที่ 100 ไร่น่ะ ถ้าคุณมีการใช้ชีวิต มีการพัฒนาชีวิต มีความคิดที่จะพัฒนาให้มันต่อยอดให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ สาไม่ว่าหรอกค่ะ สาไม่ได้ว่าคุณด้วยพี่ เออ สาไม่ได้ว่าคุณด้วยนะ ถ้ามีวัวแล้วไม่มีอะไรแล้วมีแต่หนี้เนี่ยนะ การจัดการการบริหารมันไม่ดี เลี้ยงวัวมีที่เป็น 100 ไร่ แต่ต้องขายที่มาซื้อฟางให้วัวกินนี่ก็สาก็ว่าอยู่ค่ะ แต่สาไม่ได้ว่าคุณ คุณเป็นอะไรก่อนนะ